ผมว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับ หากมองไปที่เกาะเล็กๆทางตอนใต้ของไทยอย่าง Singapore หลายคนน่าจะเกิดคำถามนะครับ ภาพที่เราเห็นในตอนนี้คือความสำเร็จ ตึกระฟ้าดีไซน์สุดล้ำ ระบบขนส่งมวลชนที่ตรงเวลาแบบเป๊ะๆและฐานะการเงินที่มั่งคั่งระดับโลก หลายคนเรียกที่นี่ว่าเจนีวาแห่งตะวันออกนะครับ จากเกาะที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ พลิกกลายมาเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในชั่วอายุคนเดียว เรื่องราวปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจนี้เนี่ยมันถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหลายคนน่าจะจำกันได้แล้วนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า และมักจะถูกพูดถึงน้อยกว่าก็คือ สิ่งที่เหมือนกับเป็นระบบปฏิบัติการที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้นะครับ สิงคโปร์เป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งมีพรรคฝ่ายค้านมีรัฐธรรมนูญ แต่ทำไมพรรคการเมืองเดียวอย่าง People Action Party หรือ PAP ถึงสามารถครองอำนาจบริหารประเทศมาได้ยาวนานต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1959 มันแทบจะเหมือนประเทศจีนแล้วนะครับ มันแทบจะกลายเป็นระบบที่ถูกผูกขาดโดยพรรคเดียว ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ และไม่ใช่แค่เพราะพวกเขามีผลงานเศรษฐกิจที่ดีเท่านั้น แต่มันคือผลลัพธ์ของวิศวกรรมทางการเมือง ที่มันถูกออกแบบมาอย่างประณีตซับซ้อนและแยบยลที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนแกะรหัส Source Code ของระบบการเมืองสิงคโปร์เพื่อทำความเข้าใจกันนะครับว่าในปี 2026 นี้เนี่ยพวกเขาจะสร้างสมดุลระหว่างอำนาจกับเสรีภาพอย่างไร ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวนอกเหนือวงการธุรกิจเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ เรามาดูรูปแบบการเมืองของประเทศสิงคโปร์กันนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ พวกเขาออกแบบทุกอย่างมาได้แบบซับซ้อนและมีความแยบยลเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเข้าใจปัจจุบันเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดกำเนิดมันก่อนนะครับ ระบบการเมืองของสิงคโปร์เนี่ยเดิมทีถอดแบบมาจากเวสต์มินสเตอร์โมเดลของอังกฤษ แต่สิ่งที่ทำให้สิงคโปร์แตกต่างก็คือการที่ผู้ชนะในยุคแรก ไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ผู้เล่นในสนามนะครับ แต่พวกเขามองตัวเองเป็นสถาปนิกผู้สร้างสนามแข่งขัน ในปี 1959 พรรค PAP ภายใต้การนำของลีกวนยู ชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย นั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญทางการเมืองนะครับ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากการแยกตัวจากมาเลเซียในปี 1965 และต่อมาในปี 1968 พรรคฝ่ายค้านหลักในตอนนั้นอย่างบาริซานโซเชียลิสต์ตัดสินใจคว่ำบาตรการเลือกตั้ง ผลที่ตามมาก็คือ PAP ครองสภาแบบผูกขาดนานกว่าทศวรรษ ช่วงเวลาแห่งความเงียบงันในสภานี้นี่นะครับ คือช่วงเวลาทองที่ทำให้พวกเขาสามารถเขียนโปรแกรมการบริหารประเทศใหม่ได้ทั้งหมด โดยไม่มีใครคัดค้านเลย ปรัชญาของลีกวนยูและทีมงานในตอนนั้นเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ พวกเขามองว่าสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆที่เปราะบางเกินกว่าจะปล่อยให้การเมืองแบบทะเลาะกันในสภามาฉุดรั้งการพัฒนาได้ พวกเขาจึงเริ่มกระบวนการที่เรียกว่าวิศวกรรมรัฐธรรมนูญ น่าสนใจมากนะครับ เราพูดกันถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประเทศไทย นี่คือตัวอย่างของประเทศ Singapore นะครับ แต่ว่ามันก็เป็น special ที่ทำได้เฉพาะประเทศเขานะครับ เป้าหมายของ Singapore ในตอนนั้นก็คือสร้างระบบที่รับประกันว่าจะมีรัฐบาลที่เก่งและมีเสถียรภาพบริหารประเทศเสมอ และป้องกันไม่ให้นักการเมืองประชานิยมเข้ามาปั่นป่วนระบบ และนี่คือกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้ระบบนี้ทรงพลังเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือการอัปเดตระบบการเลือกตั้งในปี 1988 ก่อนปี 1988 Singapore ใช้ระบบเขตเดียวเบอร์เดียว คือใครได้คะแนนมากสุดในเขตนั้นก็ชนะไปเลยแบบตัวต่อตัว แต่รัฐบาลมองเห็นความเสี่ยงนะครับ เมื่อโครงสร้างประชากรเปลี่ยนและประเทศเพื่อนบ้านเริ่มมีการโหวตแบ่งตามเชื้อชาติ พวกเขาจึงเสนอระบบใหม่ที่ชื่อว่า Group Representation Constituency หรือ GRC นะครับ คอนเซปต์ของ GRC คือการมัดรวม แทนที่จะสมัครคนเดียวต้องสมัครเป็นทีมทีมละ 4-6 คน โดยกฎหมายบังคับว่าในทีมนั้นเนี่ยต้องมีคนจากชนกลุ่มน้อย เช่น ชาวมาลายูหรืออินเดียรวมอยู่ด้วยอย่างน้อยหนึ่งคน เหตุผลหน้าฉากก็คือเพื่อรับประกันว่าในสภาจะมีตัวแทนของทุกเชื้อชาติ ไม่ให้มีแต่คนจีนล้วนๆ ซึ่งฟังดูดีและมีเหตุผลนะครับ แต่ผลลัพธ์ในทางปฏิบัติมันคืออาวุธที่ทรงอานุภาพที่สุดของพรรครัฐบาล ลองจินตนาการดูนะครับ ในเขต GRC ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกากบาทแค่ครั้งเดียวเลือกทั้งทีม และเป็นระบบ Winners Take All คือผู้ชนะกินรวบ ถ้าพรรคได้คะแนน 50.1%จะไม่ได้แค่ที่นั่งเดียวนะครับ แต่กวาดไปเลยทั้ง 5 ที่นั่งในเขตนั้น ตรงนี้เองนะครับที่ทำให้กำเนิดกลยุทธ์ Anchor Minister หรือรัฐมนตรีแม่เหล็ก พรรค PAP จะเอารัฐมนตรีระดับ Big Name อย่างนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีอาวุโสไปลงนำทีมในเขต GRC ใหญ่ ๆ พลังของรัฐมนตรีเหล่านี้เนี่ยจะช่วยแบกลูกทีมคนอื่น ๆ ที่อาจจะเป็นหน้าใหม่หรือข้าราชการที่ยังไม่เป็นที่รู้จักให้เข้าสภาไปได้แบบยกชุด ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือเขตอังโมเกียว GRC คนที่นั่นไม่ได้แค่การเลือกสสนะครับ แต่พวกเขากำลังการเลือกนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุง ซึ่งความนิยมในตัวผู้นำจะช่วยปกป้องลูกทีมอีก 4-5 คนให้สอบผ่านไปด้วย ในขณะที่ฝ่ายค้านการจะหาคนเก่งๆมาลงแข่งเขตเดียวก็ว่ายากแล้วนะครับ แต่ระบบ GRC บังคับให้ฝ่ายค้านเนี่ยต้องหาทีมงานคุณภาพถึง 5 คน แถมต้องมีตัวแทนชนกลุ่มน้อยด้วย ถึงจะลงแข่งได้นะครับ ซึ่งนี่คือการยกกำแพงมาตรฐานให้สูง จนพรรคเล็กๆแทบไม่มีโอกาสแจ้งเกิดได้เลย และด้วยระบบผู้ชนะกินรวบนี้เองนะครับทำให้เกิดความไม่สมส่วนอย่างมาก อย่างในปี 2020 พรรค PAP ได้คะแนน Popular Vote ประมาณ 61% แต่กวาดที่นั่งในสภาไปถึง 90%แต่การรักษาอำนาจทางการเมืองเนี่ยเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการรักษากระเป๋าเงินของชาติ ก็ต้องบอกว่าเงินสำรองระหว่างประเทศของ Singpho ซึ่งคาดการณ์กันว่าในปี 2024 เนี่ยมีมูลค่ามหาศาลถึง 1.6 ล้านล้านดอลลาร์ Singpho ตัวเลขนี้เนี่ยมากกว่า GDP ของประเทศหลายเท่าตัวนะครับ ความกลัวสูงสุดของลีกวนยูก็คือการที่วันหนึ่งอาจจะมีรัฐบาลประชานิยมเข้ามา แล้วเอาเงินก้อนนี้ไปผลาญกับโครงการประชานิยม เพื่อซื้อเสียง โอ้โห มันฟังดูคุ้นมากๆใช่ไหมครับสำหรับประเทศไทยเราเอง วิธีแก้เกมของพวกเขาก็คือการสร้างแม่กุญแจฮาร์ดแวร์ล็อกคลังสมบัตินี้เอาไว้ ด้วยระบบที่เรียกว่าประธานาธิบดีจากการเลือกตั้ง หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าประธานาธิบดีสิงคโปร์มีหน้าที่แค่ตัดริบบิ้น แต่ความจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 1991 เป็นต้นมาตำแหน่งนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นผู้ถือกุญแจดอกที่ 2 ระบบจะทำงานแบบนี้นะครับ กุญแจดอกแรกอยู่ที่รัฐบาล อยากใช้เงินต้องเสนอมา แต่กุญแจดอกที่ 2 อยู่ที่ประธานาธิบดี ซึ่งมีอำนาจวีโต้หรือยับยั้งการใช้เงินสำรองในอดีต เงินสำรองในอดีตคือเงินที่รัฐบาลชุดก่อนๆเก็บสะสมมา รัฐบาลปัจจุบันมีสิทธิ์ใช้แค่เงินที่ตัวเองหาได้ในวาระเท่านั้น ถ้าจะล้วงเอาเงินเก่ามาใช้ต้องได้รับอนุญาตจากประธานาธิบดีก่อน ระบบนี้เนี่ยเคยถูกทดสอบจริงมาแล้วนะครับในวิกฤตเศรษฐกิจปี 2008 และวิกฤตโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลต้องขอไขกุญแจเอาเงินออกมาใช้พยุงประเทศรวมกันหลายหมื่นล้านดอลลาร์และประธานาธิบดีก็อนุมัติ แต่ประเด็นที่ทำให้ระบบนี้ถูกตั้งคำถามก็คือ ใครที่จะมีสิทธิ์มาเป็นผู้ถือกุญแจดอกนี้นะครับ ในปี 2016 มีการแก้กฎหมายให้เกณฑ์การสมัครประธานาธิบดียากขึ้นแบบก้าวกระโดด ถ้ามาจากภาคเอกชนเนี่ยต้องเคยเป็น CEO ของบริษัทที่มีส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างน้อย 500 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ โอ้โห เกณฑ์ที่มันสูงมากๆนี้เนี่ยตัดคนส่วนใหญ่ออกไปเกือบทั้งหมดนะครับ เหลือเพียงแค่กลุ่มข้าราชการระดับสูง หรือคนจากองค์กรของรัฐ และนักธุรกิจระดับท็อปเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีสิทธิสมัคร ผลลัพธ์ก็คือผู้ที่จะมาทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล มักจะเป็นคนที่เติบโตมาจากระบบเดียวกับรัฐบาลนั่นเอง นอกจากเรื่องเงินอีกสิ่งหนึ่งที่สิงคโปร์ให้ความสำคัญสูงสุดก็คือ เรื่องของความเร็วนั่นเอง ถ้าดูในอเมริการะบบตรวจสอบถ่วงดุลของพวกเขาเนี่ยออกแบบมาให้ยากและช้า เพื่อป้องกันการใช้อำนาจเกินขอบเขต แต่สิงคโปร์ออกแบบมาให้เร็ว รัฐสภาเป็นระบบสภาเดียว ไม่มีวุฒิสภามาคอยดึงเรื่อง กฎหมายสำคัญสำคัญเนี่ยสามารถผ่านสภาได้ในเวลาอันสั้นนะครับ อย่างกฎหมายไฟก้าที่ใช้ป้องกันการแทรกแซงจากต่างชาติ หรือกฎหมายความปลอดภัยออนไลน์ ผ่านสภาได้ภายในไม่กี่วันนะครับ ไม่ต้องถกเถียงวุ่นวายกันเลยนะครับ มีการใช้เวลาอภิปรายเพียงไม่กี่ชั่วโมง แม้ฝ่ายค้านจะท้วงติง แต่ด้วยเสียงข้างมากแบบเบ็ดเสร็จกฎหมายก็ผ่านฉลุย นี่ยังรวมถึงการควบคุมข้อมูลข่าวสารด้วยกฎหมายอย่าง POFMA กฎหมายนี้เนี่ยให้อำนาจรัฐมนตรีในการชี้ว่าข่าวไหนเป็นข่าวปลอม และสั่งให้แก้ไขได้ทันที โดยไม่ต้องรอศาลตัดสิน ความน่าสนใจก็คือรัฐมนตรีสั่งปุ๊บ สื่อหรือคนโพสต์ต้องแปะป้ายแก้ไขปั๊บ ถ้าไม่พอใจค่อยไปฟ้องศาลทีหลัง ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยทำให้รัฐบาลสามารถควบคุมทิศทางของข้อมูลได้แบบเบ็ดเสร็จ โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตหรือช่วงเลือกตั้ง ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนระบบนี้จะแข็งแกร่งจนไม่มีใครสามารถเจาะเข้าจริงๆใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีระบบใดที่สมบูรณ์แบบตลอดไปนะครับ การเลือกตั้งในปี 2020 คือสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ เมื่อพรรคฝ่ายค้านอย่าง Workers' Party หรือ WP สามารถเจาะไข่แดงชนะในเขตเซงกัง GRC ได้สำเร็จ ชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายมากนะครับ เพราะฝ่ายค้านสามารถล้มทีมที่มีรัฐมนตรีร่วมอยู่ด้วยได้ มันพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าถ้ารวบรวมคนเก่งจริง อย่างเช่นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังอย่างจามัสลิม มารวมทีมกัน กลไกผู้ชนะกินรวบที่เคยเป็นอาวุธของรัฐบาล ก็สามารถย้อนกลับมาทำร้ายรัฐบาลได้เหมือนกัน มาถึงวันนี้ในปี 2026 เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ผลการเลือกตั้งในปี 2025 เราจะเห็นดุลยภาพใหม่ของการเมืองสิงคโปร์นะครับ ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรค PAP สามารถฟื้นคะแนนนิยมกลับมาได้ที่ 65.6% และกวาดที่นั่งไปได้ 87 จาก 99 ที่นั่ง ซึ่งถือว่าสถานการณ์เนี่ยกลับมานิ่งแล้วนะครับ ภายใต้ผู้นำรุ่นที่ 4 อย่างนายกรัฐมนตรี Lawrence Wong แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ พวกเขารักษาที่นั่งไว้ได้ 12 ที่นั่ง ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ สุดท้ายสิ่งนี้มันบอกอะไรแล้วนะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยเราที่กำลังจะมีการโหวตประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันก็เหมือนกับการเปลี่ยน Source Code ของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับสิงคโปร์เนี่ยมันจะเห็นว่าคนสิงคโปร์ยุคใหม่ ก็ยังต้องการรัฐบาลที่เก่งและบริหารงานได้เด็ดขาดเหมือนเดิม แต่พวกเขาก็ต้องการระบบตรวจสอบที่มีปากมีเสียงจริง ๆ ในสภา ไม่ใช่สภาที่ยกมือตามกันไปหมดนะครับ ระบบการเมืองของสิงคโปร์จึงไม่ได้เป็นเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ แต่ก็ไม่ใช่เสรีประชาธิปไตยแบบตะวันตก มันคือสิ่งที่เรียกว่า managed democracy หรือประชาธิปไตยแบบมีการจัดการ ที่ผู้ถืออำนาจยอมเปิดให้ฝ่ายค้านมีที่ยืนมากขึ้น เพื่อลดความตึงเครียด แต่ก็ยังคงกุมกลไกที่สำคัญที่สุดอย่างการแก้รัฐธรรมนูญ และการผ่านกฎหมายเอาไว้อย่างเหนียวแน่น บทเรียนจากเกาะเล็ก ๆ แห่งนี้เนี่ยทำให้เราเห็นนะครับว่าการออกแบบโครงสร้างทางการเมือง ไม่ใช่แค่เรื่องของการเลือกตั้งทุกๆ 4 ปี แต่มันคือการวางระบบ Source Code ที่กำหนดชะตากรรมของประเทศได้ในระยะยาวนะครับ สิงคโปร์พวกเขาเลือกนะครับที่จะแลกความหลากหลายทางการเมืองบางส่วน เพื่อซื้อเสถียรภาพและความเร็วในการพัฒนา อย่างที่เราได้เห็นโหการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในทุกวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราว Source Code การบริหารประเทศฉบับสิงคโปร์ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Straits Times Channel News Asia Behind Asia ผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าตอนนี้สำหรับผู้ที่ฟังผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ช่องของเราเปิดระบบ Membership อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับชาว geek ตัวจริงที่อยากได้ความพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์เท่ๆหลังชื่อ หรือสิทธิ์ในการเลือกหัวข้อคลิป ลองกดเข้าไปดูในรายละเอียดที่ปุ่มสมัครหรือจอยข้างล่างได้เลยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละไม่กี่บาท มาร่วมเป็นชาวแก๊งเดียวกันนะครับ